แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
แซ่
แซ่
แซ่บ
บพา
บพาซ่
พาซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เย้
โอ้
ป๊อปปี้กลับมาเนี่ยต้องมาพร้อมแคปชั่นแน่นอนครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงหน้าคุณจะใสถึงใจคุณจะสะอาดแต่ก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
เป็นห่วงเป็นห่วงทุกคน
ดีดี in trend เข้ากับช่วงนี้
ดีเลย
ถูกต้อง
เลย
จริงเข้าเลย
คอแตกแล้วครับเนี่ยแหมกรี๊ดตกใจเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วอีกช่วงหนึ่งที่ต้องพูดเดี๋ยว
ครับ
ครับ
ก่อนนะช่วงช่วยกันแซ่บเนี่ยตอนนี้โอ้โหคนที่ส่งคลิปเข้ามาแล้วคนที่ได้เข้ามาในรายการแล้วเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าขายดิบขายดีมากแล้วตอนนี้ยังสามารถส่งคลิปเข้ามาได้อยู่ถ้า
โอ้โห
ค่ะ
อยากให้เราช่วยโปรโมทค่ะ
ครับ
ถูก
ใช
ครับ
ต้องครับส่งมาเยอะ
่ ส่วนเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บนี่สิคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
อืม
ถ้ามีเมนูเด็ดเกี่ยวกับปลาร้า
ค่ะ
ครับ
ที่แปลกใหม่และอร่อยด้วยส่งเข้ามาประกวดกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลกว่าแสนบาท
เย้เหลืออีก5วันแล้วนะครับถึง15กุมภานี้ครับผม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับผมปลาร้ามาแล้วดูข้างหน้าสิครับคุณเห็นไหมฮะ
ฮะ
สวยมาก
นี่คือวุ้น
ครับ
แท้ๆคุณอาจจะไม่เชื่อผมจะถามหน่อยพี่ฝนคุณชอบทานวุ้นอะไร
ค่ะ ชอบทานวุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้นไม่ใช่เดี๋ยว
คนละวุ้นละ
<laughs> อันนี้มันวุ้นเค้กพี่ฝนชอบทานวุ้นเส้น
จ้า
มันไม่ได้
ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้โอเค
ถามพี่บุ๊ทดีกว่าพี่บุ๊ทชอบทาน
กุ้งอบวุ้นเส้นครับผม
อะไรนะ
เหมือนฮะ
มีกุ้งด้วย
กุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
เหมือนไม่ได้ฟังพี่ฝนเมื่อกี้
ครับ
ขอถามคนท้ายฮะคุณแพมคุณชอบทานวุ้นอะไรครับ
ชอบวุ้นที่แบบว่าสวยๆอะค่ะ
อ๋อคือจะได้เหมาะกับตัวเรา
เข้าเรื่องแล้ว คร
สวยจัริงนะครับเนี่ย
บ
อุ้ย
อะไรอะ
โอ๊ย
อะไรครับเนี่ยตกใจหมดแล้วนะครับดังนั้นนะถ้าวุ้นสวยๆแบบนี้นะครับผมขอแนะนำ
ป๊อปปี้อะสวยไปด้วยนะ
ค่ะ
ให้คุณรู้จักกับร้านนี้เลยครับร้าน K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดครับ
โอ้
นี่
ไทยแซ่บ วุ้นสวยๆ หน้าตาน่าทานต้องร้าน K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัด พร้อมเสิร์ฟทั้งวุ้นแฟนซี วุ้นเจลาติน และวุ้นเวียดนาม ทั้งแบบ cup และแบบเค้ก รสชาติอร่อย หอมมัน หวานน้อย คนทานมังทานเจก็ทานได้ นอกจากนี้ทางร้านยังมีสอนทำวุ้น สร้างงานสร้างอาชีพ เปิดสอนมานานกว่า 8 ปี ส่วนใครที่ไม่สะดวกมาเรียนที่ร้าน ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ วันนี้ไปพบกับร้าน K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดในรายการกันเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณพรทิพย์รักนิ่มนะครับ และคุณณภาษานันที สวัสดีครับผม สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้โห
ะ
ที่มาที่ไปของร้านนี่คือยังไงครับเนี่ยร้านนี้
อันดับแรกอะค่ะเราเริ่มจากการขายสลัดก่อนค่ะ
ค่ะ
อ่
อืม
แล้วก็ต่อยอดมาเป็น
า
วุ้นกะทิ
อ่
วุ้นแฟนซี
ครับผม
า
ค่ะ
ชื่อร้านก็เลยมีต่อท้ายด้วยบายบ้าน
ก็ว่าอยู่
ใช่ค่ะ
สลัด
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วมาเป็นวุ้นได้ไงคะพี่
ใช่
ก็ต้องการเพิ่มรายได้ต่อยอดในสิ่งที่เรามีอยู่ขึ้น
เพิ่มรายได้แล้วก็
ครับผม
มาค่ะ
อ๋อแต่วุ้นของร้านนี้มันสวยมาก
โอ้
ขออนุญาต
เลยเนาะ
ใช่
สวย
มันเหมือน
ขอบคุณ
อ่ะ
แคคตัสจริง
ค่ะ
ๆ เลยป่ะฮะ
นี่ผมขออนุญาตดูได้ไหมอ่ะแล้วว่า
มีหนามไหมเนี่ย
ได้ชิมได้เลยค่ะได้ค่ะ
มันกินได้เหรอครับเอาจริงๆ
ไม่ต้องดูอย่างเดียวนะกินได้ด้วย
โอ
กินได้เลยค่ะ
งั้นผมขออนุญาตนะ
้
ได้เลย
ขอชิมหน่อยละกัน
ครับผม
มันเป็นรสชาติอะไรอะคะ
นะครับ
เป็นวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอม
พี่
อ๋
ค่ะ
วุ้นกะทิมะพร้าว
อ๋อแต่
อ
น้ำหอม
หน้าตาน่ะจะสวยงามแตกต่างจากที่
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อื่น
โอ้โห
ก็เลยได้ชื่อว่าวุ้นแฟนซี
อ๋อ
วุ้น
ค่ะ
ค่ะ
แฟนซีก็คือเป็นที่มาอย่างนี้เนาะ
ทำนานไหมคะแบบนี้คือสวยมากๆเลยอ่ะ
อ๋อ
น
ไม่นาน
ี่โอ้
โอ
ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ
ไม่นานด้วย
้
ขอโอ้ใหญ่ๆไปป่ะเอาเลยแล้วกัน
ไม่ใหญ่หรอกเต็มที่เลยเนาะ
ต้องคำเดียวครับผม
โอ้โห
อืม
เป็นไงคะคุณ
เป็นไงคะ
พูดก่อนเลย
โอ้ มาทางนี้ดีกว่าผมขอดูหน่อยวุ้นรูป
<laughs>
ด้านนี้
เป็ดนี้มันคืออะไรครับ แนะนำให้ผมฟังหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นตัววุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อแต่อันนี้เป็นแฟนซีรูปเป็ดน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
ครับ
เด็กชอบแน่นอน
หลากหลายรูปแบบ
และอันนี้ขออนุญาตเลย ครับผม และนี่เป็นเค้กเป็นวุ้นส้ม
เป็นวุ้นกะทิเช่นเดียวกันค่ะคือ
แล้วตัวส้มนี่คือส้มจริงๆหรือว่าเป็นวุ้น
เป็นวุ้นค่ะ
เฮ้ย
ขออนุญาต
วุ้นทั้งหมด
ทำไมเหมือนส้ม
นะฮะ
เลยค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
วุ้นก็เป็นรสกะทิด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนผิวส้ม
อ่ะ
มันเหมือนผิวส้มจริงๆอะคุณ ผมเห็นแล้วนึกว่าส้มจริงๆ
จริง
แล้ว
ระหว่าง
ขอทำ
รสชาติจะส้มไหมอะคะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าจะรสชาติส้มก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม
มีน้ำส้มผสมด้วย
ค่
อืม
อันนี้เป็นรสชาติ
ะ
อร่อย
ส้ม
ขอบอก
ใช่
ขอชิม
รสชาติ
ค่ะ
หน่อยได้ไหม
นิดนึงได้ไหม
เออบอก
คะ
บอกรสชาตินิดนึงได้ไหมผมขอ
รสชาติก่อน
ได้ค่ะ
อนุญาตเลยนะเพราะว่า เรื่องของความสวยเนี่ย มันดีอยู่แล้วแต่รสชาติเนี่ยดีไม่แพ้กันอร่อยมากกินมะพร้าวคือชัดมากเห็นต้นแคคตัสอย่างเงี้ยดูเขียวๆแต่มีความหวานพอดีพอดี
อืม อืม
อุ้ย
อร่อยครับชอบ
หวานน้อยอร่อย
ค่ะ
มาก
อร่อยมากครับนี่นะ
แล้วสำหรับคนที่แบบว่ากินของหวานกลัวอ้วนแบบเนี้ยแคลอรี่สูงไหมคะอยากรู้เลยอันเนี้ย
<laughs> ไม่ค่ะถ้าเป็นกะทิจาก
ไม่ค่ะแคลอรี่
ค่ะ
ถ้าเป็น
วุ้นกะทิ
มันจากกะทิอะค่ะ
ค่ะ
ร่างกายเราสามารถเผาผลาญได้ไม่
โอ้ด
ครับ
ตกค้างค่ะ
อื
ีค่
ครับ คุณกบกับ
ม
ะ
คุณเบียร์ครับ ผมขอถามหน่อยเนี่ยที่ผมทานไปเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันคือ texture มันพอดีเลยใช่ไหมมันทำได้ยังไงคือปกติผมทานวุ้นแล้วมันจะแบบแข็งๆนิดนึงอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
อ๋ออันนี้กำลัง
อันนี้มันไม่แข็งหรอกมันนุ่มๆ
ด้
ครับ
วยสูตรของเรา
ด้วยสูตรของที่ร้านด้วยเรา
ค่ะ
ครับ
จะปรับ
อา
สูตรให้แบบลงตัวกับทั้งรสชาติแล้วก็
ค่ะ
รสสัมผัส
รูปร่างหน้าตาแบบให้ดูสวยงามแล้วก็น่ารับประทานด้วยค่ะ
คุณพี่คะพูดถึงสวยงามเดี๋ยวนะตรง
ใช่
ใช
นี้อะคือสวยมาก
่
นี่คือเกิดอะไร
อันนี้ต้องครูกบ
แปลกใจ
ขึ้น
เลยค่ะอันนี้ต้องครูกบเลยค่ะ
มากไม่เคยเห็นที่เป็นวุ้นที่เป็นโรแบบนี้
โอ้
ใช่ไอ้
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้คือตัววุ้นเวียดนามนะคะ
ครับ
ก็คือคนที่ทานเจทานมังสามารถทานได้เหมือนกัน
ทานได้ค่ะ
ตรง
นะคะ
ดีเลย
กลางมันคืออะไรคะพี่
ตัวนี้ก็คือตัววิปปิ้งครีม
อืม
มะพร้าวกับน้ำมะพร้าวค่ะ
ค่ะ
กับน้ำมะพร้าว
อ๋อ
ค่ะ
เคยเห็นวุ้นมาเยอะนะแต่แบบโรลแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นที่แรก
ใช่
ตัดไหม
ไหมเนี่ย
พี่กบ
ที
อันนี้
ลองตัดให้หน่อยได้ไหม
่
จะเป็น
คะ
แรกเดี๋ยวนะ
เจ้าแรกใน
เอามีดอันนู้นไหมคะ
คะ จะขอมีดอีก
ขอมีดค่ะ
ครับ
นี่เหรอครับ
อันนี้
ขอมีด
นี่ครับ
ใช่
อันนี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับโทษนะครับ
วุ้นโรจะเป็นเจ้าแรกของเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
ที่ทางร้าน
อ๋อ เป็นเจ้าแรกของเมืองไทยเลย
ได้ทำใช่ค่ะ
โอ้โ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องอันนี้ค่ะ
ฮ
ขอถามนิดนึงคือดอกไม้นี่คือใช้เป็นดอกที่เอามาจากต้นเหรอครับหรืออะไรครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะใช้เข็มฉีดเข้าไปค่ะ
<laughs>
ใช้เข็มฉีด
ใช้เข็มฉีด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันลวดลายสวย
ตัดได้เลยค่ะ
ตัดได้เลย
ขนาดนี้เลยเหรอ
ได้เลย
นะคะ
อ่ะลองขอดูหน่อยฮะเป็นไง
ค่ะ ลองดูค่ะอยากดูข้างใน
อ๋อแล้วที่บอกว่าผมน่าสนใจมากมันเป็นมังสวิรัติเป็นเจหมดเลยเพราะว่ามันเป็นครีมจาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มะพร้าวใช่ไหมครับเป็น
ใช่อาจารย์
อุ๊ยตักมาใส่ตรงนี้เลยค่ะอยาก
กะทิ
โอ้ my
อ๋
ลอง
god
Oh my god
อ
ว้าว
เฮ้ยน่ารับประทานมาก
ได้
โอ้โฮ
ด้านในอะคือดูสิคุณผู้ชมมัน
อ๋อเป็นกลิ่น
อุ๊ย
เหมือนแบบดอกไม้จีริงๆ
ถือดๆ
ค่ะมันจะ
อะ
ใช่ค่ะ
สวยมากคุณ
ดิ้นๆหน่อยนะคะ
เอาอีกชิ้นไหมคะ
ขออีก
ได้ค่ะใส่
เดี๋ยว
ชิ้นได้ไหม
จาน
ช่วยค่ะ
ครับผมคือ
ผลก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ฝั่งนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นกันครับ
อืมอันนี้คือปกติแล้วเป็น
คำใหญ่หน่อย <chuckles>
วุ้นของเวียดนามเขาใช่ไหมคะ
อุ๊ยน่ารักอะ
ใช่ค่ะเป็นวุ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อร่อยค่ะ
เวียดนามค่ะของ
โอ
ไม่ พี่ฝน้รู้ป่ะผมนึกถึงภาพอะไร
เป็นไงคะ
อะไร
เหมือนเราเดินอยู่ไปในอควาเรียม
อืม
ที่หนึ่งที่มันล้อมไปด้วย ปลาครับแต่เนี่ยล้อมไปด้วยดอกไม้
อ๋อ ครับ
ดูสิว่าความสวยงามคือมันได้มากๆ
เป็นไงคะ เขาจะหอมนุ่มๆ
ครับมาเดี๋ยวผมชิมเองอาต่อไป
สวยมาก
เย็นๆ
แนะนำทางนู้นหน่อยครับมีอะไร
เป็นยังไง
ตรงกลางนี่ราคาที่เป็นดอกกุหลาบ
บ้าง
เยอะๆเนี่ยค่ะ
I love it
ไอตัวนี้ก็คือจะเป็นเจลาติ
ยังไง
อืม
นดอกไม้สามมิติซึ่งข้างในจะเป็น butter cake ค่ะ
บัตเตอร์เค้กค่ะ
หือ
เป็น
จะเป็นเนื้อเค้กใช่
ซ่อนเข้าไปอีกใช่ค่ะ
อะไรนะครับมี
ค่ะ
เค้กเหรอคะ
butter cake มีเนื้อเค้กข้างในเลย
มีเนื้อเค้กด้านในด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ค่ะ
อุ๊ยพี่ช่วย
หอมมากเลย
อยาก
ผ่าให้ดู
อะ
ทานเลย
หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อยากทานเลยขอหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะแล้วค่อย
ขออนุญาตนะครับ
แล้วอย่างนี้มันทำยากไหมคะคือด้านในต้องเป็นเนื้อเค้กก่อนแล้วด้านนอกเป็นวุ้นอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะคุณฝน <chuckles>
ใช่ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะในการทำ
อ๋
พี่ฝนชอบไหม
ค่ะ
อ
ฮะแบบนี้
ผมก็อยากทานด้วยอันเนี้ย
ชอบไหมฮะชอบไหม
ชอบค่ะชอบ
เอาตอนแรกบอกนายชอบวุ้นเส้น
อ้าวเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้โฮ
ไม่เอาแล้วไม่
พอมาชิมของ
เอาเปลี่ยน
กินอันนี้
พี่เขา
ใจแล้วนะ
แทนครับผม
ชอบนี้ด้วย
อุ๊ยอร่อยมากๆ
อ้อ
ได้ไหม
เลยอะแล้วแกนตรงกลางนี่ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลย
ได้ค่ะ
เป็น
มันทำ
ใช่
วิปปิ้ง
ไงคะ
ด้วยอะไรอะคะ
ค่ะ
ครีมตัววิปปิ้งครีมนี้ของ Non-dairy cream ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น non อ๋อไม่
จากพืชค่ะทำจากพืช
ขอคุณขอจานอีกใบหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้โฮ
ขอจานด้วย
คุณด้านนู้นขอจานอีก
น่าจะขอ
ผมชอบตรงที่มัน
ใบหนึ่ง
จาน
แบบว่าเจมังสวิรัติทานได้เนี่ยแหละคุณ
ช้อนไปด้วย
อันนี้ทำจากเจลาตินปลานะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
จะบอกว่า
เป็น
คะ
หยุดกินไม่ได้เลยอะ
อ๋อเป็นจารินปลา
เป็นเจลาตินปลา
อันนี้จะมีเป็นเยลลี่ค่ะ
ใช่เป็นเจลาตินปลาที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน
โอ้
อ๋อ
นะคะ
นอนดีไหม
อุ๊ยแสดงว่าก็มีประโยชน์ด้วยสิครับผม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะคือพอตัดมาแล้วเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
อา
นี่นะคะนี่คือ
โอ
นอนได้ไหม
ชิ้นที่ตัดมาแล้ว
<chuckles>
อุ้ยเด้ง
้
อุ๊ยข้างในเป็น
ดึงมาก
เด้งถึงมาก
เค้ก เลิศ
เฮ้ย
เลยค่ะ
อะ
เป็นเค้กจริงๆเลยเหรอคุณผมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
เด้งดึงมาก โอ้ยน่ากิน
โอ้โ
นี่นะคะ
มาก
ฮ
อันนี้ก็อร่อย
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะสั่งทำแบบนี้บ้างใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลาถ้ากบทำจริงๆกบจะใช้เวลาประมาณ1-2ชั่วโมงค่ะ
อืม
อ๋อไม่นาน
1-2 ชั่วโมง
ไม่นาน
นะและเห็น
ไม่นานค่ะ
ค่ะ
บอกว่ามีสอนด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
ค่ะที่ร้านมีเปิดสอนด้วยค่ะเปิดสอนตัวเจลาตินดอกไม้สามมิติตัววุ้นเวียดนามแล้วก็วุ้น
ค่ะ เปิดสอนด้วยค่ะ
ระวัง
แฟนซีแล้วก็มีขนมอื่นๆ
ต้องนอน
ครับ
อีกหลายๆ
<chuckles>
ผม
คลาสค่ะ
แล้วกินกับ
ต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
Big Cola ก็เข้ากันมากเนาะ
สามารถติดต่อได้
อืม
จากแฟนเพจ K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรนะคะ
อืม
061-396-6656 ค่ะ
คร
ค่
ับ
ค่ะ
เห็นวุ้นหน้าตาสวยๆอย่างนี้ถามอีกนิดนึง
ะ
ค่ะ
ราคาแพงไหมพี่
ก็นิดนึงค่ะรา
ประมาณเริ่มต้น
คาปกติราคาเริ่มต้น1ปอนด์ก็400 690
ไม่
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 แพง
แพงเป็นงาน
แพงนะพี่
กว่าจะได้สวย
ฝีมือครับผม
ใช่ค่
เลย
ซื้อ
ะ
อันนั้นเป็นของวุ้นกะทิค่ะ
เป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ได้
แต่ถ้าตัวนี้
แต่ถ้าเป็นตัวเยลลี่นะคะเริ่มต้นที่ปอนด์ละ1,000 บาทค่ะ
อ๋ออันนี้งาน
ค่ะ
อ๋อ
งาน
ใช่
ฝีมือ
ฝีมือค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเราจะใช้เข็มฉีดเข้าไปค่ะ
มันจะใช้ความสามารถ
ครับ
อีกระดับหนึ่งขึ้นมาค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็โทรไปสั่งที่พี่เขาได้เลย หรือว่าเข้าไปที่เพจก็ได้นะคะ
ค่ะ
K&B วุ้นแฟนซี by บ้านสลัดนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้านะครับไปชมกับช่วงช่วยกันแซ่บ
จ้า
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บแซ่บค่ะ ใครมีสูตรปลาร้าแซ่บแซ่บสุดสร้างสรรค์ ส่งมาชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ได้ที่ Facebook แซ่บพาซ่า วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชาเขียวพร้อมดื่มตราบิ๊กที แซ่บพลาซ่า แซ่บพลาซ่า
เปิดศักราชความแซ่บแห่งปี กับกิจกรรมเทพธิดาปลาร้าพาแซ่บรวมสร้างสรรค์เมนูจากปลาร้าสุด create ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท หมดเขตส่งความแซ่บ 15 กุมภาพันธ์นี้
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชาเขียวพร้อมดื่มตราบิ๊กที
หัวใจ
ช่วยกันแซ่บนะคะ ร้านแรกเราอยู่กับคุณชยาพัฒน์จันยารัตนวงศ์นะคะ เจ้าของร้าน Home Cooking by ชยาพัฒน์ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับพี่เป้ครับพร้อมไหมฮะเวลา1นาทีครึ่ง
ค่ะ
ครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะฮะเชิญเลยครับ
ครับจะมีสินค้านะครับจะมีข้าวเม่าหมี่รสตำรับดั้งเดิมแล้วก็ลูกผลไม้หยีซึ่งเป็นของหาทานยากของโบราณนะครับ ตรงนี้เราพัฒนาสูตรขึ้นมาให้มีวัยรุ่นชอบกันนะครับเพราะว่าจะมีรส
เปรี้ยวหรือเปล่า
5รส
อ๋อมี 5 รสชาติเลยเหรอคะ
มีหวาน เปรี้ยวเค็มเผ็ด แล้วก็มัน
อ๋อมีเผ็ดด้วยมีครบแล้วสำหรับฝั่งนี้ล่ะคะ
ฝั่งนี้จะมีคองแคงนะครับจะมีอยู่ 4 รสชาติ จะมีต้นตำรับนะครับคือผัดกับกระเทียมรากผักชีกระเทียมพริกไทย3 เกลือแล้วก็มีมะพร้าวคั่ว
อันนี้
นะครับแล้วก็มี sugar butter หมายถึงเนยน้ำตาล
ครับ
แล้วก็มีกาแฟ
ค่ะ
แล้วอันนี้
หลากหลาย
นี่คืออะไรครับ
อันนั้นของว่างครับ
อ๋อนี่ของว่าง
ของว่าง
เป็นของว่าง
ใช่ของว่าง
ค่ะแล้วสำหรับแบบนี้ขายเท่าไหร่คะพี่
กระปุกละ89 บาทครับ
89 บาทนะคะโอ้ถือว่ากล่องใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วสำหรับ
แล้วส่วน
เท่าไหร่คะ
ข้าวเม่านะครับข้าวเม่าจะมี2ขนาด
ค่ะ
จะมีขนาดใหญ่คือ190 บาทแล้วก็ขนาดเล็กคือ160 บาท
160 บาท
1 นาทีแล้วครับผม
เหลืออีก30 วินาทีสุดท้าย
เมื่อกี้ผมทานคองแคงอร่อยมากเลยนะ butter ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นรส butter
จะมีกลิ่นหอมของ
จะมีกลิ่นหอมของเนย
ค่ะ
หวานกรอบมาก
คืออารมณ์เหมือนกับเรากินขนมปังเนยน้ำตาล
อ๋อกินเพลินเลยนะแบบนี้อ่ะ
มีแบบโปรโมชั่นไหมครับ
โปรโมชั่นคือซื้อครบ250 บาทขึ้นไปส่งฟรี
ส่งฟรี
ส่ง
ช่องทางติดต่อเลยครับผม
ช่องทางติดต่อนะครับจะมี Facebook นะครับ Instagram คือจะชื่อเดียวกัน Home Cooking by ชยพัฒน์
เบอร์โทรฮะมีไหม
เบอร์โทร 0971925665 แล้วก็ 0959156493 ครับ
ครับหมดเวลานะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ย้ายมาดูฝั่งนี้บ้างค่ะเป็นเค้กเลย
ครับเราอยู่กับคุณพันธารีพิทักษ์ธรรมกุลเจ้าของร้านเคโรเบคครับสวัสดีครับน้องฟรองสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยแหม
ทำไมต้องย้ายมานี่เลยล่ะ
เดินมาหวัดดีไงเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีมารยาทหวัดดี
ให้เวลาแขกได้
โอเค
น้องฟองครับลุยเลยครับผม
ค่ะก็ ร้านเคโรเบงนะคะ เป็นเบเกอรี่ homemade ค่ะ ซึ่งตัวอย่างเค้กที่เรานำมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้านนี้จะเป็น signature cake ค่ะ ก็คือเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ
ผมขออนุญาตหน่อย
ค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อันนี้ทำมาจากมะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะใช่ค่ะไม่ผสมกะทิเลยค่ะ
ครับ
พี่วุฒิลองชิมดูแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้อ๋ออันนี้เป็น red velvet cake ค่ะ
ค่ะ
คือช่วงนี้เนี่ยค่ะ เป็นช่วงของวาเลนไทน์ก็เลยทางร้านก็จะมีเค้กสำหรับวาเลนไทน์ค่ะ
โอ้เป็นรูปหัวใจ
คือด้านหน้าก็จะเป็น whoopie pie อะค่ะ ที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์
เป็น whoopie pie อันนั้นเป็นคุกกี้นิ่มหน้านิ่มเป็นคุกกี้นิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และไส้ครีมชีส
ไส้ครีมชีสค่ะ
ด้านหน้านู้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวบราวนี่ล่ะคะ
อันนี้เป็นทอฟฟี่เค้กค่ะ
อ๋อ
ทอฟฟี่เค้ก
ไม่รู้เรื่องเลย
เห็นเป็นบราวนี่
ทางร้านเราเนี่ยคือพิเศษตรงที่ตัวคาราเมลค่ะ จะหนึบแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ เวลาทานก็จะรู้สึกถึงคาราเมลใช่
ครับผม
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่า
ขอพูดถึงเค้กส้มหน่อยขออนุญาตหน่อย
ใช่ค่ะ คือทุกๆเดือนเราจะมีเค้กใหม่ ๆ มาค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นตรุษจีนใช่ไหมคะก็จะมีเค้กส้มมงคลค่ะ แล้วก็จะมีขนมปุยฝ้ายค่ะ อันนี้คือลูกละ 60
ลูกละ 60 บาทนะคะ
ส่วนลูกเล็กก็คือจะมีเซต4ลูก 60 บาทค่ะก็จะมีลูกใหญ่ด้วยนะคะ ลูกใหญ่
โอ้ลูกใหญ่มากๆเลยดูสิคะ
มากเลย
ท้ายครับผม
ใหญ่เท่าหน้าป๊อปปี้เลยอ่ะ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อติดตามได้ทางเพจ Facebook k e r o Bake ค่ะ แล้วก็ Line @kerobake นะคะ หรือโทรมาได้ที่ 096-359-5644 ค่ะ
มีเค้กวันวาเลนไทน์แล้วมีเค้กของวันของเราไหมครับอ๋อไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวฮะกลับมาเรื่อง
สุดๆเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วไปต่อนะฮะในช่วงของช่วยกันแซ่บอีก3ร้านไปเลยครับ
ช่วยกันแซ่บ ใครอยากทานนมสด เนื้อสตรอเบอรี่เป็นชิ้น เชิญร้านนี้อิจิโกะอเดมีให้เลือกทั้งนมฮอกไกโด นมเกาหลี และนมสด หวานน้อย หอมอร่อยลงตัว ไม่ใส่น้ำตาลหรือสารให้ความหวาน สั่งซื้อได้ที่ IG อิจิโกะอเดหรือที่เบอร์ 094-549-6842 จ้า น้ำส้มคั้นสดๆ จากส้ม3สายพันธุ์ 100%ไม่ผสมหัวเชื้อ ไม่ใส่น้ำเชื่อม อุดหนุนได้ที่ร้านเตะจุยส์นอกจากนี้ยังมีน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำฝรั่ง น้ำอะโวคาโดผสมสวรส และเบเกอรี่ สั่งซื้อได้ที่เพจเตะจุยส์หรือที่เบอร์ 066-154-2366 จ้า มาอุดหนุนงานฝีมือกันจ้า ที่ร้านโซนาไทย งานถักโครเชต์ถักมือทุกชิ้น มีทั้งพวงกุญแจ กระเป๋าสะพาย ตุ๊กตา ถุงใส่แก้วน้ำและขวดน้ำ สั่งซื้อได้ที่เพจโซนาไทยหรือที่เบอร์ 095-659-0554 จ้า
คุณผู้ชมตามไปแซ่บกันเยอะๆเลยนะคะ แต่ละร้านนี่ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะเสื้อผ้าพิธีกรของเราค่ะอีลีกองออมนะคะ แล้วก็เครื่องประดับจากคาริสาค่ะ
ครับ
วันนี้พวกเรา
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า